ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูการแข่งขันของเชฟที่มีชื่อเสียงระดับประเทศไทยนะครับสองท่านมาแข่งขันจากครัวแม่เฮานะครับ ที่ฟาร์มกำนันเตียนะครับ เปิดตัวงานโครงการลำดวนบีฟครับ
นี่ดูท่าทางเหมือนแถวภาคกลาง
คนคนกรุงเทพนะคะ
เออ
ไปอยู่กรุงเทพ
โอ้อยู่แน่นอนแล้วในเวลา present ของเชฟประเสริฐนี่ภาษาอังกฤษล้วนๆครับเพลงแกนี่ขึ้นต้นเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะ อย่างพระรามปูโหจาแต่ร้องออกมาหมอลำเด้เลยเสียงเพี้ยนเลย
มี ค่ะ ท่านก็มีประสบการณ์มามากกว่า
อ่าเดิน
สามสิบ ปีเลยนะคะสำหรับเชฟประเสริฐ
butcher ไต butcher ไตโชว์เนื้อ ให้แขกผู้เกียรติได้ชมระหว่างรอทานอาหารดูชิ้นเนื้อนะฮะดูไขมันแทรกนะครับ ลักษณะนี้เท่าไหร่ครับคุณตีครับคุณตีไขมันแทรกประมาณเท่าไหร่ เกรดห้าสูงสุดก็คือ ซุปเปอร์สูงกว่าเกรดห้าก็คือซุปเปอร์นะที่ผลิตกันโดยทั่วไปก็อยู่ระดับสองใช่ไหมฮะสามขึ้นไปถึงสี่ถึงห้านี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดนะฮะแต่ที่เราขายในทั่วไปที่เราพอได้ชิมได้ก็คือสองถึงสามนะครับแต่ถ้าระดับสี่ระดับห้านี่ยากแล้วล่ะใช่ไหมครับอาจารย์น่าจะ สั่งจองเหมือนที่ว่าฮะเพราะไขมันแทรกถึงระดับห้านี่ถือว่าใช้เวลาแล้วก็ฝีมือของผู้เลี้ยงนะครับแล้วก็ในเรื่องของอาหารนะครับสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เมนูที่สองพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณโอ
พร้อมเสิร์ฟซูชิ
ค่ะ เนื้อโคขุน
ทาจิมะลำดวนไข่ไข่อะไรครับ
ทาจิมะ โรยหน้าด้วย ไข่
ไข่ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ ผม
ไข่ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะคะ
ท่านครับท่านมาเป็นพิธีกรแทนผมเลยครับผมจะไปนั่งตรงนั้น โอ้ไข่ปลาแซลมอน
เป็นเมนูที่น่าทานมากเลยนะคะ
จากนอร์เวย์ครับ
เสิร์ฟมาแล้วค่ะสำหรับเมนู
ช้อนมีนะช้อน นี่โอ้โหอุปกรณ์ที่ขนมาเองเลยนะครับเชฟประเสริฐ ด้านนี้ ลักษณะก็คือ ทอดใช่ไหมฮะ ตับห่านครับพี่น้องครับมุมนี้ฮะตับห่านครับ
อืม ยอด อร่อยอ๋อยอด
ขอบคุณค่ะเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ทานนะคะซูชิเนื้อวัวนะคะ
อีกท่านอีกท่าน
ยังเหลือยังเหลือ
ท่าน
ค่ะ
เชฟเชฟประเสริฐยังไงเหลือตับห่านให้ผมหน่อยครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกท่านต่อไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมนูที่สองค่ะ
นุ่มแล้วก็
หวานหวานมากทุกคนรวมกันอร่อยมากเลยเต็มคำเต็มคำหมดเลยนะคะสองคำ
โอ้โห เมนูหลักจะได้ไหมเนี่ย
อิ่มแล้วนะคะ
ยังครับยังยังยังอีกเยอะยังอีกเยอะ
อันนี้ผมปรุงแบบเกาหลีผสมญี่ปุ่น อาจจะรสชาติอาจจะถูกอกถูกใจแล้วก็ไม่ถูกอกถูกใจควบคู่กันไปเชิญครับ
โอ้โห
มีสองทางเลือก
สไตล์เกาหลีและญี่ปุ่นครับ
ค่ะ เมนูที่สามนะคะ
อันนี้ ตุ๋นนานไหมครับ
ตัวนี้ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่งนะครับในการตุ๋น อ๋อของของพี่เป็นเป็นหม้อเลยฮะ
ซุปหางวัวนะคะ
เตรียมเตรียมไว้เลยพี่ สองพันห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะครับ มาโชว์กันอยู่ตรงนี้ตรงหน้าวันนี้ถ้าไม่หมดอีกจำหน่ายไหมครับหรือแจก
แล้วนี่ปลาอย่างหนึ่ง
แล้วแต่บอส
ไม่มีขายที่ไหน
ปลาแซลมอนเนาะ
แล้วแต่บอส
นะคะ
ฮะ
บอสตีว่าไงเอางั้น
ตัวนั้นปลาแซลมอน
บอสตีจะตัดให้เราไหมสักครึ่งโล
ตัวนี้ยัง ตับห่านอ๋อ
ครับ โอ้ไปเมื่อไหร่คนแน่นเลย
หากินยากอยู่แล้วตับห่านนะ
ที่สโมสรคนแน่นนะฮะ
ไม่ค่อยมีนะ
ท่านผอให้เกียรติซื้อ
เออ แต่ว่ามันไม่ได้มีขายใช่ไหมตับมีแต่ตับไก่
ซื้อจากครัวแม่เฮาไปจากบุชเชอร์นะที่ผู้ขายนี่
ไก่ <laughs> ตับห่านมาเลย
เอากลับไปเกลี้ยงเลยนะฮะวันนี้ท่านก็จะเหมาทาจิมะลำดวนสักห้าโลนะฮะท่านครับ โลละสองพันห้าเองครับท่าน ก่อนที่ท่านจะไปอยู่ฝ่ายนะฮะ
นะคะ
อันนี้ออกสื่อเลยนะนี่ ครับ อ้าวทำไมท่านหัวหน้าทีมสื่อมวลชนได้ชิมก่อนแล้วครับ
อดใจไม่ไหวนะคะ
อ่ามันจะละลายเลย แบบนี้ไม่ต้องเคี้ยว มีมีเซลครับแกมีอาวุธนะต่ายโอ้ยเออมีคมกว่า เออ โอ้ ทำซูชิอย่างเดียว
แซ่บครับพี่โต้ง
ของเราที่ว่าน้อยๆราคาเท่าไหร่ครับ
แซ่บปะครับ <laughs> มันอย่างไรซุปหางวัว อ๋อสุดยอดครับอร่อยครับ
หกร้อย
แซ่บหลาย
ฮะ สามพันแปด ไม่น่าผมซื้อเอร้านยี่สิบบาทมันถูไม่ได้เลย
อืมเอาเลย
อันนั้นรับไม่เข้าเลยนะคะที่ลัมบี้
ที่เราเก็บสุดยอดมากนะครับคืออาหารดีก็อุปกรณ์ต้องดีใช่ไหมครับทั้งการแต่งแต่ง
ใช่
ทำไมใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับ มันคืออะไรครับ
เป็นเทคนิคนะคะ
อันนี้เอ่อ อ่าเป็นตัวเสริม เพื่อความเหมาะสม
เพื่อความเหมาะสม จะได้ยินคำนี้บ่อยในเปีย ยังบอกไว้อยู่ เสริมพิเศษให้อีก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาก่อนว่าจะมาโชว์แต่เห็นแขกผู้เกียรติอร่อยก็จะเป็นเมนูเสริมพิเศษให้ ก็เลยต้องหมักมาอย่างนี้ก่อนนะครับ เจ็ดปีที่อยู่ในญี่ปุ่นทำอาหารให้คนญี่ปุ่นได้ทานจนเขายอมรับ นะครับแล้วก็กลับมาประเทศไทยแล้วก็มาอยู่หลายที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมครับ
คุยกันรู้เรื่องครับ
เขาบอกคุยกับผมไม่รู้เรื่อง เอ้าอย่างนี้ก็ลาบสิครับ อ๋อครับ ทำลาบใช่ไหมฮะเชฟ
อันนี้จะเป็นลาบไข่กุ้ง
ลาบไข่กุ้งทำไมสับเนื้อเลย
ลาบไข่กุ้งผสมทาจิมะลำดวน
โอ้โห เพิ่งคิดออกว่าตะกี้เองว่าจะทำเมนูนี้นะฮะไม่เคยคิดทำมาก่อน เอาครับเชิญแขกผู้เกียรติครับนั่งประจำโต๊ะนะครับเพราะว่าอาหารจะลงให้ทันทีครับทั้งผ้าขี้ริ้วทั้งอะไรจะลงให้ทานได้เลยครับโต๊ะจีนลงแล้วนะครับอาหารโต๊ะจีน
เราเช็ดมือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเป็นผ้าที่เชฟใช้เช็ดประจำแล้วก็มาหั่นหั่นให้นะฮะโอ้ นี่น่าอร่อย สัมผัสมาทุกเนื้อ เชิญนะครับเชิญครับเดี๋ยวเกียรติครับ จากที่มาร่วมงานนะครับ
โต๊ะด้านนั้นก็มีครับ
ตอนนี้มาร่วมงานตอนนี้ฟาร์มเตรียมเตรียมวัวไว้สองตัวด้วยกันนะครับทำอาหารให้ท่านนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับทานกันครับจะเป็นอาหารเป็นเป็นกล่องหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเตรียมไว้แล้ว
เป็นอันนี้เลย
เป็นจานเป็นจานให้อยู่นะครับ
ลงในโต๊ะจีนให้เลย ข้างนอกกำลังงานกำลังงาน
เรียกว่าเป็นเมนูพิเศษเลยนะคะที่คัดสรรมาเป็นพิเศษในวันนี้นะคะอาจจะได้ทานที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะ
พร้อมไหมฮะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเสิร์ฟก่อน
ให้ทางเชฟสมพรเสิร์ฟก่อน
ครับผม อ๋อของเชฟนี่จะต้องคือทานที่บ้านลำดวนเนี่ยถ้ามา burn ปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มเพิ่มความหอม นะเพราะว่า burn ก็คือมีการพ่นไฟเข้าไปนะให้ความร้อนเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มความหอม โอ้ ไข่กุ้งไข่กุ้งมาแล้วเป็นไข่กุ้งจากกุ้งอะไรครับเชฟครับ
กุ้งแม่น้ำ
จริงๆแล้ว ผมจะทำความเข้าใจนิดนึงว่า ไข่กุ้งไม่มีมากมายขนาดนี้หรอกนี่คือไข่ปลาการผ่านกรรมวิธี แต่เราติด คำว่าไข่กุ้ง มันก็เลยเป็นแบบนี้พอผมพูดแบบนี้ให้ฟังบางคนเริ่มกินสินค้าตัวนี้ก็มี เพราะเขาแพ้กุ้งแต่นี้ไม่มีจริงๆไม่มีส่วนผสมที่ทำให้แพ้ ทานได้เลยครับ
อ๋อท่านที่แพ้กุ้งก็ทานได้เพราะเป็นกรรมวิธีจากการทำไข่ปลา จัดจานนะครับ
จะไปพร้อมกันเลยนะคะ
น่าน่าจะเป็นเซตใหญ่
เซตใหญ่
เซตใหญ่แน่นอน
เอาให้อิ่มกันไปเลย
ใช่จะมีทั้งปลาแซลมอนมีทั้งตับห่านนะครับ
มีทั้งเนื้อ
ทาจิมะลำดวน มีข้าวอะไรด้วยไหมนี่
คนละสองคำพอดีนะคะ
ที่ที่ตบมือนี่คืออะไรครับเชฟครับ
เป็นเทคนิค
ชุบน้ำ มือเปียกมากตบปุ๊บอ๋อให้น้ำมันออกนะฮะเออเป็นเทคนิคเนาะ หน้าเราเหนื่อยเยอะๆเราก็ตบเอาเลยเนาะ
เฮ้ยเหงื่อเหงื่อเยอะมากเลย
เอาไม่เป็นไรพี่แกบอกให้ตบตบตัวเอง โอ้ได้แล้วหนึ่งจานหนึ่งจานที่สองคำนะสองคำ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ